สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเนมจากสวนลุงเลิศ วันนี้ผม มาอัปเดตทุเรียนแปลงเล็กนะครับที่ ใช้ทุเรียนไซต์มินิในการปลูกนะครับ แล้วก็จะมี เรื่องระบบน้ำนะครับเดี๋ยวจะเกริ่นเรื่องระบบน้ำให้ฟังท่านใดที่งบน้อยนะครับงบน้อย แปลงนี้นะครับ ลุงเลิศจัดการเกี่ยวกับระบบน้ำ มีทุเรียน5ไร่นะครับ ประมาณ80กว่าต้นนะครับ ใช้งบประมาณในการ ทำระบบน้ำอยู่ที่10,000ต้นๆนะครับไม่รวมเครื่องนะครับ ก็ประมาณ 10,000 นั่นแหละครับ ไม่รวมเครื่องนะครับผมย้ำว่าไม่รวมเครื่อง ในงบตัวนี้จะอยู่ อาจจะเป็นท่อน้ำนะครับแล้วก็หัวสปริงเกอร์ ส่วนเครื่อง ก็แยกต่างหากนะครับ ก็คุณพ่อ ไม่รู้ทำอะไรนะครับตอนนี้ เดี๋ยวให้ดูสภาพต้นตัวนี้เป็นไซส์มินินะครับยอดแรกก็เพิ่ง กางเต็มที่แล้วนะครับมันจะได้ใบประมาณนี้ครับ ในชุดแรกเนื่องจาก ฝนทิ้งช่วงนะครับเกือบ2 เดือนนะครับ ส่วนต้นนี้เป็นทุเรียนป่านะครับทุเรียนป่า ลุงเลิศไม่ต้องการแล้วนะครับเพราะว่าใครบอกว่าทุเรียนป่าแข็งแรงนะครับลำต้นแข็งแรงจริงนะครับ แต่สังเกตดูใบนะครับมีปัญหากันทุกต้นเลยนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันผมก็เพิ่งทำทุเรียนป่าปีนี้เป็นปีแรกนะครับการดูแลการฉีดยานะครับคุมเชื้อราก็เหมือนกันกับทุเรียนบ้านเหมือนกันกับทุเรียนต้นพันธุ์นะครับ และทุเรียนต้นพันธุ์ไม่มีปัญหานะครับแต่ทุเรียนป่า เป็นเชื้อราแล้วก็เพลี้ยลงใบเนี่ยผิดรูปผิดทรงนะครับ เหลืองร่วงหมดเลย ก็เลย เปลี่ยนแผนนะครับ ทีแรกว่าจะปล่อยให้ต้นทุเรียนป่าเนี่ยโตขึ้นแล้วก็เปลี่ยนยอดแทน ทีนี้ก็เลยเอาต้นพันธุ์มาปลูกด้านข้างและเอาทุเรียนป่าเนี่ยไปเป็นขาแทนนะครับ
ว่าจะเป็นลำต้นเลย
เป็นลำต้นเลย
แม่นบ่เป็นขา
โอ้
เชื่อมสูงจักหน่อย
ไม่เป็นขา แบบว่าเอาต้นนี้มาเชื่อมต้นนี้บ่
แม่นเป็นสองต้นเลย
อ๋อเป็น2ต้นแต่1ยอด
แม่น คันเชื่อมขาเฮาต่ำแต่ว่าเฮาจะเชื่อมสูงจักหน่อยให้
อ๋อ
กึ่งขากึ่งลำต้นไปเลย จะสวยกว่า คิดว่า
ต้นน้อยเขานี่ปลูกได้ประมาณจักเดือนหรือเปล่าเดือนได้แล้วเนาะ
ปลูกวันที่15เด้ปลูก15พฤษภา
เดือนกว่า
ประมาณเดือนกว่า
ประมาณ1 เดือนนะครับ 1 เดือน1
ก็เพิ่ง
เดือน
ได้ยอดแรก
1 เดือนเศษๆก็ได้1ยอดมานะครับยอดที่2ก็กำลังตามมานะครับฝนเพิ่งตก
เดี๋ยวยอดแก่แล้วก็เดินทอด
คือข้อดีของทุเรียนไซส์มินินะครับทุกต้นนะครับ ระบบยอด พร้อมกันนะครับ แทงยอดพร้อมกันใบแก่พร้อมกัน ชอบมากนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูทุเรียนป่า อ่ะก็เทียบให้นะใบทุเรียนป่ากับทุเรียนบ้าน นี่ การดูแลรักษาเหมือนกันนะครับสังเกตดู ใบเป็นลานะครับทุเรียนป่าเนี่ย ก็ไม่รู้ผมพลาดตรงไหนนะครับแต่การดูแลเนี่ยเหมือนกัน ส่วนทุเรียนต้นพันธุ์ดูใบครับ ยังเขียวไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับไอ้ที่ใบเหลืองเนี่ยมันไม่ได้ป่วยไม่ได้อะไรนะครับ มันเป็นปกติของทุเรียนแข็งแรงนี่ ใบเหลืองๆครับทนทานมากนะครับส่วนใบเขียวๆมันๆเอามาปลูกเนี่ย แป๊บๆหนึ่ง
อันนั้นเขาเลี้ยงดีเกินไป
ใบเหลือง เขาเลี้ยงดีเกินไปเนาะ
เลี้ยงดีเวลา
นี่ครับ เห็นยอดไหม
เรามาปลูก แล้วมันมักจะมีปัญหา
ต้นเล็กๆไซส์มินิ ดูยอด ก็เดินดีนะครับเดินดีเดินแบบไม่หยุดเลย เดี๋ยวพาไปดูระบบน้ำนะครับทีนี้ พาไปดูระบบน้ำกัน ระบบน้ำตัวนี้จะเป็นสาย PE นะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปเต็มให้อีกนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมขอเกริ่นไว้เฉยๆนะครับ นี่เป็นสาย PE นะครับ แปลงจากท่อ PVC นะครับ นี่มีโครงการว่าจะทำแบบนี้นะครับ จะใช้เป็นหัวมินิสปริงเกอร์นะครับมินิสปริงเกอร์ต้นหนึ่งเนี่ยประมาณ4หัว นะครับ หนึ่งโคกนะครับต่อมินิสปริงเกอร์4หัว
หลาย
เห็นไหมครับยอดนี่เริ่มแทงออกมา แทงหมดเลยนะครับทุกต้นเลย ใส่ปุ๋ยไปแล้วเนาะเพิ่งจะใส่ปุ๋ยไป เม็ดปุ๋ยยังไม่ละลายเลยนะครับ
ใส่ไปเมื่อวานนี้
ใส่เมื่อวาน
พอดีฝนมาเมื่อคืนนี้
เพิ่ <laughs> งใส่ปุ๋ย ลุงเลิศเพิ่งใส่ปุ๋ยไปเมื่อวานนะครับ ก็ทางสวนนะครับ ปลูกทุเรียนนี้จะไม่ได้ใช้ต้นพันธุ์ที่จะ แบบหวือหวาสวยสง่านะครับ จะเป็นต้นแค่แกรนๆแบบนี้นะครับ อายุอย่างน้อยนะครับ ลุงเลิศชอบมากนะครับ คุณพ่อบอกไม่เอาแล้วไซส์อื่นเอาไซส์นี้แหละปีหน้าสั่งมาอีกนะครับ สั่งเมล็ดมาสั่งต้นถอนมาแล้วก็มาชำเอานะครับ มันก็งามอยู่นี่พอแต่ว่าใบ
งามแล้วเอาไปลำต้นมันเลย
แต่ต้นมันแข็งเนาะ
ต้นมันแข็ง
แข็งแรง
แต่ขนาดน้อยๆยังขด
นี่ดูนี่ขนาดต้นเล็กๆนะครับเห็นไหม เนี่ยเวลาเดี๋ยวพอเดี๋ยวยืนในเบื้องต้นเนี่ยเอา เนี่ยครับนี่สังเกตดูเห็นไหมรากมันขดอย่างนี้เวลาเขาเปลี่ยนถุงมาขายให้เรานะครับอันนี้ก็ไม่ได้ว่า คนทำต้นพันธุ์นะครับ แต่ผม
ก็
นำเสนอข้อมูลเพื่อเป็น แนวทางในการเลือก
บาง เขาหางเทียเขาอยากมันเหี่ยวเขาก็บ่ตัดนะเขาเปลี่ยนถุงสีลงเลย
นี่เปลี่ยนถุงก็ลงเลยมันก็ขดหนึ่งชั้นไปขดอีกหนึ่งชั้นอยู่อีกถุงใหม่
เวลาเรามาปลูกปุ๊บเราสิได้ตัดชั้นพี่บัดชั้นนี้มันก็ขดอยู่ เรา
นี่
ขวดมาบ่ถึง
แต่ต้นเล็กๆนี่คือมันขดแค่ชั้นนี้ชั้นเดียวตัดจบเลย นี่ครับไม่ต้องกลัวตายนะครับ นี่หันตูดให้ดูนะครับ ตัดรากขดออกเรียบร้อยปลูกเลยนะครับ เคลียร์แค่นี้ครับผม
มันง่าย
ทำต้นเล็กมันง่ายนะครับ
ไม่ต้องไปคุยเขามาทั้งในคือต้นใหญ่ต้นใหญ่มันต้องไปคุย
ตอนผมไปปลูกต้นใหญ่ให้ลูกค้านะครับ คือผมเคลียร์ระบบรากนี่มันเคลียร์ยากกว่าไอ้ต้นเล็กๆอย่างนี้นะครับมันต้องเคลียร์ ลึกเข้าไปอีกนะครับ ประมาณครึ่งถุงนะครับ ต้องเคลียร์ รากขดชั้นที่2ออกด้วยนะครับ
จะ
โอเคครับผมวันนี้ อากาศร้อนนะเดี๋ยวผมต้องขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับแวะมาทักทายนะครับ กลัวท่านผู้ชมเหงากันสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ